สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูน้ำพริกค่ะ น้ำพริกวันนี้ก็มีชื่อว่าป่นปลาเข็งหรือว่าน้ำพริกปลาหมอนั่นเองค่ะ วันนี้จะมาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ยากเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นพริกขี้หนูอ่าหรือว่าจะใช้เป็นพริกแดงจินดา ใช้เป็นกระเทียม ใช้เป็นหอมแดง กระเทียมก็เอามีดนะคะซอยๆไว้แล้วก็หอมแดงด้วยจะได้คั่วได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะโรยในตอนท้ายและจะต้องใส่ด้วยก็คือผักชีฝรั่งนั่นเอง ถ้าไม่มีผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อย ใช้เป็นผักชีไทยก็ได้ค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือปลาหมอ วันนี้ใช้เป็นปลาหมอหนึ่งตัวตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ เขาก็ย่างมาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนื้อปลาหมอสุกแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาลอกเอาเกล็ดของปลาหมอออก แล้วก็จะเอาแต่เพาะเฉพาะเนื้อค่ะ เพื่อที่จะใส่ลงไปตำเป็นน้ำพริกปลาหมอนั่นเองค่ะ และขั้นตอนนี้นะคะ ก็พยายามแยกด้วยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเจอก้างตรงไหนก็เลาะก้างออกให้หมดค่ะ เราจะใช้แค่เนื้อของปลาหมออย่างเดียวค่ะ เสร็จแล้วสำหรับขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นก็มาเริ่มคั่วกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้ หรือว่าอาจจะใช้เป็นพริกหนุ่ม หรือว่าอาจจะใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้ค่ะ ส่วนปริมาณก็วันนี้ใช้กระเทียมอยู่ที่หนึ่งหัวใหญ่ๆใช้เป็นกระเทียมจีน และส่วนหอมแดงก็ใช้อยู่ที่หกหัวค่ะ ส่วนพริกก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยก็ตามใจเราเลยได้เลยค่ะ คั่วทั้งหมดสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แอดมินก็จะนำมาตำค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะตำให้ทั้งสามอย่างละเอียดก่อนค่ะ และความละเอียดเราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปใส่เนื้อปลาหมอลงไป ต่อไปเราก็จะตำไปเรื่อยๆค่ะ ให้เนื้อปลาหมอเข้ากันไปกับเครื่องที่เราได้ตำไว้ตอนแรกค่ะ และตอนนี้ก็ตำมาทุกอย่างเข้าเครื่องกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะทำการปรุงรสชาติในครกเลยค่ะ ปรุงรสชาติเลยค่ะ อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็คือน้ำปลาร้าค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ ใส่ลงไปขั้นตอนนี้ก็กะปริมาณน้ำเอาค่ะว่าเพื่อนๆจะชอบน้ำมากหรือว่าน้ำน้อยนะคะ แอดมินก็จะเอาน้ำประมาณที่เท่านี้ค่ะก็คนมาก็จะได้ประมาณนี้ ใครชอบน้ำเจิงๆน้องๆก็ใส่ลงไปอีกค่ะ ต่อไปค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ตามด้วยผงปรุงรสอีกเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ บีบสดๆลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะต้องปรุงไปและชิมไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักชีลงไป จากนั้นก็ทำการคนค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันเสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะต้องชิมค่ะว่าเอารสชาติแบบไหนที่เราชอบ ชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อย เค็มมาก เค็มน้อยค่ะ เมื่อได้รสชาติอย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำป่นปลาหมอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ